สวัสดีค่ะ โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี 2 ยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 2 ตั้งอยู่เลขที่ 333 ถนนนวมินทร์ แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 2 จัดตั้งขึ้นในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 เป็นโรงเรียนประเภทสหศึกษา โดยได้ใช้ที่ดินกรมสิทธิ์ของวัดบางเตย ที่อุบาสิกาแม้น อ่ำทรงงามบริจาค และได้รับการสถาปนาชื่อโรงเรียนตามราชทินนามของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี และมีนางประจวบ ชำนิประศาสน์ เป็นผู้ดูแลระยะเริ่มแรก ระบบพี่รหัสน้องรหัส ซึ่งจะคอยช่วยกันติว ให้คำปรึกษาต่างๆ และการรับน้องที่นี่มันสุดๆ ทั้งโหด ทั้งฮา ส่วนใหญ่สายรหัสมักจะเป็นม.ปลายค่ะ การบูมม.6 ซึ่งม.4 จะเป็นผู้บูมให้ในวันสอบวันสุดท้ายของม.6 เป็นอะไรที่อบอุ่นมาก และงานปฐมนิเทศ ปัจฉิมนิเทศ ละครอนุสรณ์ของที่เนี่ยจะจัดอย่างยิ่งใหญ่ในทุกๆ ปีเลยล่ะค่ะ กีฬาสีบดินทร์ 2 มีชื่อว่าลำดวนเกม ทุกอย่างอลังการมากๆ ทุ่มเทสุดๆ เวลาเรียนแทบจะไม่เรียนเลยล่ะค่ะ มานั่งทำอุปกรณ์กันบ้าง มาซ้อมกันบ้าง โดยเฉพาะลีดเดอร์นะคะ อลังการสุดๆ แบ่งเป็น 5 คณะสีค่ะ คือ พรหมสุรินทร์ สีชมพู เสมอใจราษฎร์ สีเหลือง ราชโยธา สีเขียว เกษตรรักษา สีแสด และราชสุภาวดี สีฟ้าค่ะ ชื่อคณะสีนี้ตั้งจากราชทินนามของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาค่ะ
อักษรย่อของโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 2 คือ บ.ด. 2 คำขวัญคือ ลูกบดินทร์เป็นผู้ประพฤติดีและมีความรู้ สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงิน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ ตราเครื่องหมายพระเกี้ยว ซึ่งพระเกี้ยวถือเป็นศิราภรณ์ประดับพระเกศาหรือเศียรของพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์ ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราพระเกี้ยวเป็นตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 ดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกลำดวน ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีสีเหลืองนวลและมีกลิ่นหอม เปรียบเสมือนคุณงามความดีของลูกบดินทร์สอง และความยิ่งใหญ่ของโรงเรียนที่ส่งกลิ่นหอมขจรกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่ง
หนึ่งสองสาม
ค่ะเมื่อเรานะคะมาทำความรู้จักกับประวัติไปพอสมควรแล้วนะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะทำความรู้จักเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนบดินทร์ของเราค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ
อ้าวถ่ายป๋ายัง
ถ่ายค่ะหันค่ะยิ้มค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาเลยค่ะ
แนะนำโรงเรียนใช่ไหม
ค่ะ
และ action ป๋ายัง
แอคแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ
โอ้ยนั่นหางเธอ วางตัวครูสิ
ค่ะ
ไม่เห็น
และที่แรกนะคะก็คือพุทธบดินทร์ค่ะ เลยค่ะเอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกับ สิ่งที่พวกเราชาวบดินทร์สองค่ะเคารพนับถือก็คือ หอพระพัชรังกูลหรือว่า พระพุทธบดินทร์นะคะ ก็หอพระพัชรังกูลเนี่ยเป็นหอพระประจำโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองค่ะ ตั้งตระหง่านเป็นสง่าอยู่ที่ประตูหน้าของโรงเรียน เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนามพุทธบดินทร์อุ๊ย กูลืมพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ได้รับมอบจากดวงอัครปัญโยสิงหเสนีเจ้าอาวาสวัดพระยาสุเรนซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราชาวบดินทร์สองเนี่ยเคารพสักการะ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราให้ประพฤติดีรักดีนะคะ
แล้วต่อไปก็มาพบกับ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ คืออนุสาวรีย์ท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาค่ะ มีประวัติว่าท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี เดิมชื่อสิงห์เป็นบุตรคนที่สี่ของ ท่านเจ้าพระยาพระ อาชัยราชาค่ะ และผู้หญิงฟักค่ะ เกิดเมื่อปีรากาพศ 2320 ค่ะ บดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2ค่ะ คือเป็นชื่อโรงเรียนที่รับสถาปนาจากพระราชทินานามของท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ
มึงอ่านน้ำต่ำก็ได้
อนุสาวรีย์ท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีได้ถูกสร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของลูกบดินทร์ทุกคนค่ะ และเป็นอนุสรณ์ให้พวกเราได้รำลึกถึงคุณงามความดีของท่านค่ะ
สาม
ต่อไปขอเชิญพบกับ
กระเป๋าคืออะไร
สวัสดีค่ะ
อย่าลงมา
ศาลย่าแม้ สร้างขึ้นเพื่อให้พวกเราชาวบดินทร์สองทุกคนรำลึกถึงบุญคุณที่คุณย่าแม้อ่ำทรงงามได้บริจาคที่ดินให้แก่วัดบางเตย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นที่ดินของโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ไอเดียสวย ไปค่ะขอบคุณค่ะดิ
ขอบคุณค่ะ
เออซูมออกมาดิ อ๋อสวยจัง
อ่า ชอบ โรงเรียนค่ะก็รู้สึกรักโรงเรียนนะคะ ก็คือจบม.6 แล้วก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ ช่วยการรักษาโรงเรียนของเรานะคะ เราจะได้ มีโรงเรียนที่ดีๆ แล้วก็มี กฎระเบียบวินัยที่แข็งแรงกว่าเดิมนะคะยังไงก็ขอบคุณค่ะรักโรงเรียนมากนะจุ๊บ
ถ่ายพ็อปด้วยพ็อปเขาอะ
รักโรงเรียน
เออโอเค ค่ะ ก็ความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนนะคะ
นะ
ก็ รักนะจุ๊บๆไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ทิ้งขยะสักนิดนึง
ชีวิตจิตแจ่มใส ก็บดินทร์
วันนี้สองเหรออ๋อ
อย่างไร
สาม
สวัสดีค่ะ ก็จะบอกว่าก็รักตัวเองนะวันที่สองก็ เออ ก็เดี๋ยวคงมาบ่อยๆแหละ รักเหมือนกัน
มาบ่อยๆนี่มาไหมคะ
มาแก้เรา ค่ะค่ะ ค่ะไปรักนะบ๊ายบายจู
บาย